น้ำพริกกะปิ อร่อยที่สุด ที่ใครไม่เคยลอง มาลองกินกับคุณพรได้เลยเจ้า วันนี้เราตำน้ำพริกกะปิใส่หน่วยบักอึกค่ะ น่ากินขนาดเลยเจ้า แล้วก็มีทอดไข่บวบหอมค่ะ มาทานกับคุณพรนะ เมนูสองเมนูเลยค่ะวันนี้ กินคู่กับปลาทูย่างด้วยนะเจ้า มีพริก มีกระเทียมมะนาวเตรียมพร้อมเจ้า บวบค่ะ แล้วก็มะเขือค่ะ วันนี้เราไม่ได้ใส่มะเขือ แต่เราจะใส่เป็นบักอึกแทนค่ะ นำบักอึกมาล้างน้ำให้สะอาดแบบนี้ค่ะ เขาจะมีขนอ่อนๆแบบนี้ เราใช้เป็นสกอตไบรท์ที่ทำความสะอาดถ้วยแต่ละอันนี้คืออันใหม่ค่ะ สีชมพูนะคะ คุณพรต้องไม่เหมือนใครค่ะ ขนาดสกอตไบรท์ยังสีชมพูเลยค่ะ <laughs> เคยเห็นที่ไหนบ้างอะ สกอตไบรท์สีชมพูอะ <laughs> บอกก่อนว่าต้องลุ้นนะคะ ลุ้น ก่อนที่เราซื้อมาเก็บไว้เพื่อทำความสะอาดล้างถ้วย เรายังไม่ได้ล้าง เราก็เก็บไว้ก่อน ซื้อมาเยอะๆ แล้วก็เก็บไว้หมด เวลามันไม่ค่อยดี คุณพรก็เปลี่ยนทิ้งไปอย่างเงี้ย คุณพรชอบซื้อเป็นแพ็คๆมาค่ะ ล้างบะอึกอย่างเงี้ยค่ะ เกลี้ยงไหม น่าทานเลยเห็นไหม บอกก่อนว่าบางทีอาจไม่สวยไม่งาม ขัดแล้วงามนะเห็นไหม ทุกอย่างก็เหมือนคนนะ อ่า ข้างในสวยนะ เอ๊ะ <laughs> ชมตัวเอง <laughs> มาเตรียมพร้อมทุกอย่างแล้วค่ะทุกคน มาจ้าทุกคน เรามาเริ่มทำกันได้แล้วค่ะ วันนี้คุณพรจะกินน้ำพริกกะปิคู่กับปลาทูย่างกระทะรมร้อนนะเจ้า แล้วก็ไข่เป็ดสองฟองในการทอดบวบหอมนั่นเอง วันนี้คุณพรมีเมนูพิเศษยังไม่เคยทำ แล้วก็มารุ้นกันทุกๆคนมารุ้นกันว่าคุณพรจะทำออกมาเป็นอย่างไรค่ะ วันนี้ค่ะ ใส่ผงปรุงรสไปนิดหน่อยค่ะ ประมาณช้อนเล็กๆค่ะ อย่าใส่เยอะนะ ใส่น้อยๆก็พอ เครื่องปรุงอย่างอื่นไม่ต้องใส่ค่ะ เดี๋ยวจะคล้ำจะดำค่ะ แล้วก็นำบวบหอมล้างทำความสะอาดหั่นชิ้นบางๆแบบนี้ค่ะ ใส่พร้อมกับไข่ เดี๋ยวเราจะไปลุ้นและก็ทอดกันค่ะ ว่าออกมาหน้าตาจะเป็นแบบไหน น่ากินอร่อยมาลุ้นกันเลยนะเจ้า ว้าว ทุกคน น่ากินไหมเอ่ย สีเหลืองอร่อยกรอบค่ะทุกคน นี่ค่ะ เสร็จสมบูรณ์แล้วทอดไข่ บวบหอมค่ะ เรามาตำน้ำพริกกะปิกันได้แล้วค่ะ ส่วนผสมต่างๆคุณพรเขียนตรงหน้าคลิปวิดีโอให้เรียบร้อยหน่อยเจ้า เรามาโขลกน้ำพริกด้วยกันค่ะ ทุกอย่างใส่ในครกพร้อมๆกันเลยค่ะ และก็ตำค่ะ สูตรนี้อร่อยมากเลยเจ้ากะปิไม่เค็ม เครื่องเข้ากันดีดีนะคะ ใครเคยทำแบบอย่างอื่น แนวอื่น วันนี้มาปรับเปลี่ยนทำเหมือนคุณพรนะคะ รับรองว่าติดใจแน่นอนเลยเจ้า โขลกทุกอย่างพร้อมกันแบบนี้ละละเอียดแตก <laughs> ละเอียด ตอนนี้ให้ละเอียดแตกแบบนี้ค่ะ บางท่านบางคนก็ชอบเป็นแตกนิดๆหน่อยๆ ถ้าไม่เผ็ดก็คือแตกแบบหยาบๆแบบนี้ค่ะ ถ้าเราอยากกินเผ็ดเราก็ต้องละเอียดหน่อยค่ะ แล้วก็ใส่บักอึกที่หั่นซอยหั่นชิ้นค่ะ วันนี้คุณพรใส่สองลูกค่ะ คุณพรล้างเก็บใส่ตู้เย็นไว้ เวลาทำเมนูอื่นจะได้สะดวกและก็ง่ายค่ะ เราล้างเก็บใส่ตู้เย็นเรียบร้อยแล้ว ที่เหลือค่ะ ก็ใส่แค่สองใบสองลูกเท่านั้นเองค่ะ ตำตำตำแบบนี้ค่ะ บักอึกเนี่ยเขาจะมีรสชาติมีเปรี้ยวหน่อยๆนะ เออ พอเวลาใส่มะนาวก็ลองใส่ให้พอดีอย่าใส่เกินนะคะ คุณพรก็บีบน้ำมะนาวเตรียมไว้แล้วก็เหยาะทีละน้อยละน้อยไปนะคะ แล้วเราก็ชิมไปค่ะ อย่าใส่เยอะค่ะ เพราะว่าบักอึกจะมีรสชาติเปรี้ยวอยู่แล้วค่ะ ใครชอบเปรี้ยวน้อยๆก็ไม่ต้องใส่มะนาวเลยนะเจ้า แต่คุณพรกินเปรี้ยวเยอะหน่อย คุณพรใส่มะนาวเพิ่มนะเจ้า แล้วเราก็มาปรุงแต่งทุกอย่างลงเรียบร้อยแล้ว เราก็ไม่ได้ใส่ เดี๋ยวจะเพิ่มด้วยน้ำปลาค่ะ ชิมดูก่อน อ่ะ ตักออกมาก่อนค่ะ เราตักใส่ถ้วยก่อน แล้วเราจะเอาน้ำต้มสุกที่เย็นแล้วค่ะ ล้างครกแบบนี้ค่ะ คุณพรก็แอบเอาปลาทูมาย่างก่อนทุกคนแล้วนะ สุกแล้วเจ้าปลาทูย่างกระทะลมร้อนไร้น้ำมันค่ะทุกคน มาค่ะ เราก็มาทำน้ำพริกเราต่อค่ะ ใส่น้ำล้างครกลงไปเลยเจ้า น้ำเปล่าก็ได้ น้ำล้างครกก็ได้ ตามใจชอบเลยค่ะ คุณพรใช้น้ำล้างครกนะ เสียดายค่ะ ใส่ไปเลยค่ะ พอที่เราชอบตามใจที่เรากินเลยค่ะ คุณพรก็พอคลุกคลิกประมาณนี้เลยค่ะ แล้วคุณพรจะเติมด้วยน้ำปลาไปหนึ่งช้อนค่ะ คุณพรชิมดูแล้ว แล้วก็เพิ่มเติมได้เลย ทุกอย่างส่วนผสมต้องชิมดูก่อน ค่อยใส่นะเจ้า เดี๋ยวจะเค็มไปค่ะ ตอนนี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วเจ้า กินข้าวด้วยกันเจ้า เสร็จสมบูรณ์แล้วค่ะ น่ากินไหมเอ่ย น้ำพริกกะปิบักอึกนะเจ้า กับปลาทูย่างไร้น้ำมัน พร้อมเสิร์ฟแล้วเจ้า กับไข่ทอดไข่เจียวใส่บวบหอม อาหารมื้อพิเศษคุณพรก็สูตรเด็ดคุณพรก็เสร็จสมบูรณ์แล้วเจ้า ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟัง สุขใจก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องพรฟู้ด Story ไว้ด้วยนะคะ วันนี้เมนูอร่อยอร่อยมาฝากกัน ความสุขอยู่ที่ตัวเราเสมอนะทุกคน ทำทุกอย่างเพื่อตัวเราค่ะ ทุกอย่างการกิน ทุกอย่างการกระทำอยู่ที่ตัวเรา ความสุขอยู่ที่เรานะคะ ทำตามใจเรามีความสุขตลอดไปค่ะทุกคน และขอให้ทุกท่านมีความสุขร่างกายแข็งแรงไปด้วยกันนะคะ กับคุณพรค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะเจ้า บ๊ายบายค่ะ